ตามาเดี๋ยวตาเดี๋ยวก่อนตาเดี๋ยวขออนุญาตตาเดี๋ยวมันกำลัง
เดี๋ยว
เอามา เอาลูกมาเจ้า
เอาไปใกล้ๆไปเนี่ยนะจะฟังตาบอกว่าได้ขึ้นฮอดอัสสัมเนี่ยนะ
อนุโมทนาสาธุ
สาธุอาตาค่ะ
เอาไปใกล้ๆเอาไปทั้งหลังก็ได้เอาหาแต่เอาไปให้บอกเขาให้เราเอาไว้ว่างให้ละ
ไม่ให้ตาลองสักหน่อยดิ นี่จะฟัง ตาแจ้งเสียงเลยเด้อ
เอาคุณตาร่วมด้วย
อันนี้อีกไหมคะ
อ๋อ
เอาร่วมด้วยช่วยบุญแล้ว
ใจเย็นใจเย็น เออ อ๋อ เห็น
นี่ให้เป็นถวาย
ธรรมะก็ตามเด้อ
จ้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมามิทานังเสถังอนันตาติกุณปัสถังตังปันนามามิสิโสอภิวันโท อิทโนกตังกัมมังกายะกัมมังวาจากัมมังมโนกัมมังสันติจะอาสันติจะอาติตังปัจจุปันนัง มัตถุบุพภาปูจาสมมาคารวะสปะทานะวัตถุทานัง อภิจาสาธารณะโลกิยะโลกุตละมัคคะภละนิปานาปัจจโยนตุโน
สาธุ
เอาอัน
อายุ
เอาไปเกณฑ์ลูก
ตาไปประเคนเลยอ่ะ
พระ อัน
ประเคนข้างหลัง
ตุเจ้าเอาไปเกณฑ์พระครับ
ที่หันหน้ามา
เออจะ ใจน้อยนี่
สาธุนี่มาได้ประเคนเลยตา
ประเคนตรงนี้ก็ได้ นั่นแหละค่ะ
ตาประเคนทีละอย่างสาธ
คนุจะเข้าไปข้างใน
อ่ะประเคนเลย
เอาเกณฑ์อาจารย์มาเอาเกณฑ์อาจารย์มา
มา
โอ้ขันมาไว้ไง
เดี๋ยวค่อยตามไป
เดี๋ยวตามทีหลังนั่นแหละ
เกณฑ์พระอาจารย์ที่ละ
จ้าสาธุ
สาธุ
ขันหนึ่งด้วยขันด้วย
สาธุ
คือมันถูกมันต้องคือได้เป็นบุญเป็นกุศล
จ้า
ได้
จ้า สาธุ ไปนกใหญ่
นี่ล้อสง
สาธุ
ล้อสงอีกก่อน
ฟังเทศน์กันจ้าเวลาเทศฟังเทศ
ฮะ ไม่ได้เวลาสิครับ
จ้า
เอาฟังเทศก่อน
ลงไปนั่งห้อง
มันนั่งไว้ก่อน ฟังเทศน์จะได้เป็นอย่าง
โอ้คุณเนาะคุณอีคุณเนาะ
จ้า สาธุ
วิปจิตก่อครับ
พรหมมา
อ่ะลงมาอ่ะตามมาลงมาจะโลกาแล้วอ่ะ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ก็ได้ก็ได้ผมนั่งมัน
ผมมาจะโลกา
อ่ะมาจะโลกา
ผมมาจาโลกาธิปติสามบริกัตอันสลียเทวลังอายาจัตถะสันติทะสัตตะปะละสกะสาธิกาเตเสตุธัมมังอนุกัมปีมังปัจฉัง
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิติติ บัดนี้อาตมาจะได้แสดงพระธรรมเทศนาพอเป็นแนวทางสืบต่อไป ขอพวกเราทั้งหลายจงตั้งใจฟังด้วยความสัจจะเคารพเถิด วันนี้ถือว่า เป็นบรรยากาศดี
คนที่ก้อนนี้นะครับ
เป็นโอกาสที่เรามีโอกาสได้มาร่วมทำวัดสวดมนต์ฟังธรรม จากพระเจ้าพระสงฆ์ร่วมบุญกับพระธุดงค์ เป็นสิ่งที่ทำให้จิตของเรามั่นคงในพระรัตนตรัยในพระพุทธศาสนา เพราะว่าคนเราที่จะปฏิบัติในศีลทานภาวนา ถ้าหากว่าจิตใจของเรานั้นไม่มั่นคงในพระรัตนตรัย ความเพียรวิริยะความภาคเพียรที่จะขวนขวายในสิ่งที่เป็นบุญก็จะอ่อนลงไปด้วย ฉะนั้นวันนี้คณะ พระธุดงค์ก็เลยจาริกปฏิบัติธรรมมาสัญจรทำความเพียร เดินมาถึงที่หมู่บ้านของเรา มีโอกาสได้มาพักบำเพ็ญปฏิบัติข้อวัดตามกิจวัตรประจำวัน เราจะเดินกันมาไกลขนาดไหนเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าสักปานใด เราก็จะไม่ทิ้งข้อวัดปฏิบัติ ก็คือเราจะไม่เดินจนเหนื่อยจนว่าหมดกำลังเราจงเหลือกำลัง ก็พูดกันเสมอว่าเราจะเดินใกล้ไกลขนาดไหนเราต้องเหลือกำลังไว้สำหรับการทำวัดสวดมนต์และฟังธรรมทุกวันทุกเย็น เพราะว่านี่ก็คือข้อวัดปฏิบัติไม่ว่าเราจะเดินเดินจนเหนื่อยล้าเดินจนไม่มีกำลังพอถึงที่พักหมดแรงไม่สามารถที่จะทำวัดสวดมนต์ได้อันนั้นเราไม่เอา เราจะกำหนดระยะทางให้เหลือกำลังเพื่อที่จะทำวัดสวดมนต์เย็นแล้วก็ปรารภธรรมะแสดงธรรม เอาคำสอนของพระพุทธเจ้าของพระแม่ครูบาอาจารย์มาเล่าสู่กันฟังเพื่อให้เกิดธรรมานุสติ เพื่อให้เกิดกำลังใจกำลังศรัทธาคนเราถ้าไม่มีกำลังใจ ไม่มีกำลังใจไม่มีกำลังศรัทธาแม้โอกาสจะอยู่ใกล้ขนาดไหน ก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติธรรมในสิ่งนั้นได้ อย่างวันนี้คุณตาที่มีโอกาสคุณโยมที่มีโอกาสได้มาร่วมกับหมู่คณะ มาทำบุญร่วมกับคณะพระธุดงค์ก็เพราะเรามีศรัทธามีกำลังศรัทธา ถึงได้เกิดกำลังใจถึงได้มีโอกาสได้มาร่วม คนเราถ้าไม่มีกำลังศรัทธาไม่มีกำลังใจการที่จะมาร่วมทำวัดสวดมนต์เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงไม่ใช่เรื่องที่จะง่าย คนเราถ้าใจไม่เอาถึงนั่งอยู่เฉยๆมันก็ร้อน มันร้อนที่จิตมันร้อนที่ใจถ้าเกิดจิตใจมันร้อนมันก็กระสับกระส่าย ไม่สามารถที่จะนั่งอ้าวจบบทนี้ไปบทนั้นจบบทนั้นไปบทโน้นโอ้ไปเรื่อยใจเรามันก็จะร้อน พอเกิดความใจร้อน ถึงจะยังไม่เกิดทุกขเวทนาทางร่างกายก็ตาม มันก็ไม่สามารถที่จะนั่งเฝ้าเอาบุญเอากุศลกับพุทธบริษัททั้งหลายได้ ฉะนั้นเราจึงได้มีศรัทธาในทางพุทธศาสนาท่านเรียกว่าอริยทรัพย์ คนเราทุกวันนี้คุณตาคุณโยมคนเราทุกวันนี้ จะมุ่งมั่นแสวงหาแต่ทรัพย์ภายนอก ก็จริงอยู่คนเราในชีวิตประจำวันประจำปีก็ต้องอาศัยทรัพย์ภายนอกปัจจัยสี่กันทั้งนั้นแต่อริยทรัพย์คือทรัพย์ภายใน มีศรัทธามีวิริยะมีสติมีหิริโอตตัปปะมีพหุสัจจะจาคปัญญาอะไรพวกนี้คนเราถ้าไม่เข้าถึงพุทธศาสนาไม่ศึกษากันจริงจังไม่ปฏิบัติไม่พบไม่สัมผัสมันจะไม่เกิด ศรัทธาที่จะขวนขวายในอริยทรัพย์ ในคณะพระธุดงค์ครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาไกลไม่ได้หาสิ่งอื่นไม่ได้เดินเพื่อจะอวดอ้าง สิ่งอื่นอันใดแต่เรามาเดินเพื่อหาอริยทรัพย์เดินเพื่อเผยแผ่พุทธศาสนา เดินเพื่อเปิดโอกาสให้กับพุทธบริษัทเราทั้งหลายในผืนแผ่นดินนี้มีโอกาสได้ทำบุญ มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรม คือการเดินก็เดินเพื่อที่จะดูว่าโอ้ในผืนแผ่นดินไทยของเรานี้ มีอำเภอไหนจังหวัดไหนหมู่บ้านไหนที่ยังมีศรัทธาในพระพุทธศาสนาที่ยังมี การสืบทอดพระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างมีประสิทธิภาพ อันนี้เราในฐานะเป็นพระสงฆ์เป็นผู้นำทางศาสนพิธีเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเราก็มีความห่วงใยในตรงจุดนี้ คือบวชเข้ามาเราก็ไม่ว่าจะเอาแต่ประโยชน์ตนบวชเข้ามาแล้วไม่ใช่ว่าเราจะบำเพ็ญตนให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้น กิเลสตัณหาแต่โดยถ่ายเดียวเราก็เปิดโอกาสให้ศรัทธาญาติโยมได้ประพฤติปฏิบัติตามโอกาสและวาระหน้าที่ที่โยมที่ควรจะได้ที่ควรจะปฏิบัติ โอกาสของโยมเพราะว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ว่าต้องบวชเท่านั้นถึงจะบรรลุธรรมต้องบวชเท่านั้นถึงจะถึงธรรมไม่ ไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายพุทธองค์วางเอาไว้ให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติได้บำเพ็ญตนทั้งภิกษุสงฆ์องค์สมณะหรือจะเป็นฆราวาสญาติโยมถ้าเราเข้าใจในหลักการปฏิบัติ พุทธองค์จึงได้นามว่าภควา พุทธคุณทั้ง9เนี่ย องค์ที่9เรียกว่าภควาภควาก็คือผู้ที่จำเริญจำแนกแจกธรรม ให้เหมาะแก่การปฏิบัติของแต่ละภูมิจิตภูมิปัญญา ก็เหมือนกับนายแพทย์ที่อยู่ตามโรงพยาบาลตามคลินิก เพื่อนก็รู้วินิจฉัยโรคแล้วก็รู้วิธีแจกยา จะเป็นพยาบาลเป็นเจ้าหน้าที่ในธุรการฝ่ายการยาการก็ให้ยาไปตามคำสั่งของ นายแพทย์ที่ตรวจสุขภาพที่ตรวจอาการ ไม่ใช่ว่าจะอันนี้คือยาอันนี้ก็คือยาฉันอยากให้อะไรก็ให้ ไม่ต้องเป็นนายแพทย์นายหมอผู้ที่มีความรู้วินิจฉัยโรคเท่านั้นถึงจะมีอำนาจในการสั่งยา ฉะนั้นพุทธองค์จึงได้นามว่าภควาคือพุทธองค์นี้รู้วิธีที่จะว่าบุคคลนี้เป็นภิกษุบุคคลเหล่านี้เป็นอุบาสกอุบาสิกาธรรมะ อันใดที่จะเหมาะสำหรับชาวบ้าน ธรรมะบทไหนที่จะเหมาะสำหรับผู้ที่มีภูมิธรรมภูมิขนาดนี้ ฉะนั้นการที่เราเข้าถึงพุทธศาสนา เราจะเป็นอยู่ในภาวะใดเราจะอยู่ในสถานะใดเราก็สามารถที่จะมาบำเพ็ญประพฤติปฏิบัติเอาบุญในพุทธศาสนาได้ ฉะนั้นพระธุดงค์เราจึงไม่เอาแต่ตัวเองไม่เอาแต่ตัวเองเปิดโอกาสให้ศรัทธาญาติโยมได้ร่วมบุญเปิดโอกาสให้ศรัทธาญาติโยมได้ศึกษาแล้วก็ประพฤติปฏิบัติเนี่ย เราเดินมาถ้าเราแวะไปในหมู่บ้านไหน เราก็เห็นกราบหลวงพ่อเจ้าอาวาส เข้ามาไม่ใช่ว่าเราตั้งใจที่มาพักแค่ หนึ่งคืนมาอยู่พ่อหลบ นอนอาศัยพรุ่งเช้าก็จากไปแต่เรามาเพื่อเอาบุญมาต่อบุญเพื่อ เอาบุญมาให้กับพี่น้องชาวบ้านมีโอกาสว่าอ้าว เราก็ไม่ว่าถ้าเข้ามาแล้วไม่มีโอกาสคือเวลามันก็น้อยบางทีก็ไม่ใช่ว่าบ้านนั้นไม่มีศรัทธาบ้านนั้นไม่มีคนบุญอันนี้ก็ไม่ได้ว่าอย่างนี้นะคุณตาบางทีคือบุญมีแต่ว่าบุญมันไม่เกิดก็เหมือนกับที่เราไปหา สิ่งของอะไรต่างๆหาปลาหาสัตว์อะไรนะมันมีแต่บางทีเราไปไม่ตรงกันก็ไม่เห็น นอกจากบุญที่เราเคยร่วมกันมาบารมีที่เคยร่วมกันมาพอมาถึงอย่างนี้ ศรัทธาก็พร้อม คุณโยมก็เดินมาหาเดินมาสอบถามโอ้ย ดีใจเห็นพระคุณเจ้าเข้ามาพักที่วัดพระธุดงค์ที่มาพักด้วย ตอนเย็นมีอะไรบ้างเห็นไหมคุณตาก็ฉลาดออกสอบถาม มาถามว่าตอนเย็นมีกิจกรรมอะไรมีทำอย่างไรบ้าง ถ้าจำวัดอย่างเดียวก็จะไม่มารบกวน พรุ่งนี้เช้าบิณฑบาตไหมนะ อันนี้คือบุญที่มันเกิดในศรัทธาของโยมที่เรานับถือพุทธศาสนามายาวไกลยาวนานก็อยากจะทำอยากจะร่วมก็มาสอบถามอาตมาก็บอก ทุ่มหนึ่ง ทำวัดสวดมนต์เย็น 2 ทุ่มเราก็ ฟังธรรม ฟังธรรมตามโอกาสตามสมัยหลังจากนั้นก็พระเจ้าพระสงฆ์ท่านก็จะปฏิบัติส่วนตัวเราก็กลับ นะ โอ้ทางนั้นเย็นนี้จะมาเย็นนี้จะมาร่วม อันนี้คือบุญนี่คือศรัทธาที่เรา ประพฤติปฏิบัติสืบต่อเนื่องกันมา พอมาเห็นแล้วอาตมามาเห็น คุณโยมเห็นคุณแม่ๆทั้งหลายที่มาประพฤติปฏิบัติด้วย มันก็มีกำลังใจ มีความอบอุ่นว่า เราไม่ได้ เดียวดายในพุทธศาสนาเรายังมีอุบาสกอุบาสิกาที่คอยจะร่วมบุญให้การอุปถัมภ์ร่วมปฏิบัติธรรม แล้วก็มาเห็นคุณตาร่วมพาเป็น ผู้นำถือว่าเป็นผู้นำในชุมชน ถ้าทุกวัดถ้ามีอย่างนี้เราก็จะเข้มแข็ง เรียกลูกจูงหลานอ้าวมาทำบุญ ชักจูงแล้วแต่คือเราทำหน้าที่ของเป็นผู้นำทำหน้าที่เพื่อที่เป็น อาวุโสในหมู่บ้านเนี่ยมาทำได้ยินแล้วมันมีความสุขนะตาได้ยินเสียงพานำทำวัดเนี่ยอาตมาธุดงค์ไปอินเดียก็ ไปในดินแดนพุทธศาสนา ก็จะเจอแบบนี้ไปในรัฐอัสสัมไปในที่ทางอีสานของอินเดียเนี่ยเป็นเหมือนกับญาติพวกเราทั้งหลาย อินเดียก็จริงแต่ว่าเขาจะนับถือเหมือนพวกเราคล้ายคลึงกันกับเมืองเหนือเราคืออินเดียที่ออกจากพม่าไป ก็จะทำเหมือนที่ตาพาทำวันนี้แต่เขาบางทีบางอันก็อาจจะยาวบางก็อาจจะสั้นก็คือจะมีขันศีล ขันขอขมาสงฆ์ขอขมาพระเนี่ยเขาก็จะเตรียมมาอย่างเงี้ย พอมาถึงเราก็จะ ถวายบางทีก็สมาทานศีลแล้วก็จะกล่าวคำขอขมาแบบที่ตาพาทำอันนี้คือเป็น เราชาวพุทธที่อยู่ในพระพุทธศาสนา ฉะนั้น เราต้องร่วมด้วยช่วยกันประพฤติปฏิบัติ เราต้องมองไปให้ถึงที่อาตมาพาหมู่คณะสงฆ์มาเดินมาปฏิบัติเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเรามาเดินหาความสนุกนะตา ไม่ใช่ว่าเราเดินมาหาความสนุกสนานแต่เราเดินเพื่อเผยแผ่พุทธศาสนาเดินเพื่อบำเพ็ญหนึ่งคือเดินเพื่อบำเพ็ญตัวเราเองให้มีตบะธรรม คือในบางสิ่งบางอย่างครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าความรู้มีมากขนาดไหนบางครั้งก็ไม่ให้เกิดความรู้สึกที่เป็นธรรม ความรู้มีมากขนาดไหนเหมือนที่เรารู้แต่เราไม่ได้สัมผัสรู้ว่าโกรธมันไม่ดีรู้ว่าปลื้มปิติมันดีแต่เราไม่เคยปลื้มปิติเลย รู้ ทุกคนที่เคยนับถือพุทธศาสนาเราได้ฟังคำหนึ่งมายาวนาน ฟังบ่อยมากก็คือรสธรรมะชนะรสทั้งปวง แต่เรานับถือพุทธศาสนามาบวชมาจนขนาดนี้แล้วยังไม่เคยได้รับรสของพระพุทธศาสนายังไม่เคยรับรสแห่งพระธรรม เพิ่นบอกว่ารสธรรมะชนะรสทั้งปวงเรายังไม่เคยสัมผัสเรายังไม่เคยอิ่มเรายังไม่เคย ทั้งที่บางครั้งรู้เรียนศึกษามามาก แต่ความรู้ที่มีอยู่เต็มใจยังไม่ให้เกิดความปลื้มปิติในธรรม นะแต่ถ้าเราได้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติมีโอกาสได้บำเพ็ญภาวนา ความรู้สึกเหล่านั้นมันไม่ใช่ความรู้แต่มันจะเป็นความรู้สึกมันไม่เป็นสัญญาความจำแต่มันจะเป็นปัญญาที่เกิดขึ้น นั่นแหละสิ่งที่ เรามาแสวงหาหมู่คณะพระเจ้าพระสงฆ์ที่มาก็คือมาแสวงหามาเพื่อปฏิบัติสิ่งเหล่านั้นแล้วก็มาเปิดโอกาสให้ศรัทธาญาติโยมได้ร่วมบุญได้ศึกษาได้ปฏิบัติ เราเดินทางมา ถ้าไม่ติดโควิดโอ้การเผยแผ่พุทธศาสนา การทำบุญร่วมกัน มันมีพลังมากโยม มันคุ้มค่าในการที่เรามาพบกัน คนบุญมาพบกันเนี่ยมันเหมือนท่าทางอกุศลเนี่ย โยมทางอกุศลเนี่ยเราเคยเห็นแต่อันธพาลเขาพบกันนะ เวลาที่อันธพาลคือลูก หลานนักศึกษาเนี่ยเวลาเขาพบกันเนี่ย เขาก็ทะเลาะวิวาทกันพบกันที่ไหนก็วุ่นวายกันที่นั่นไปเจอกันในงานในคลับในบาร์ที่ไหนก็มีเรื่องมีปัญหากันที่นั่น นั่นก็คืออันธพาลเขาพบกันแต่พวกเราคนบุญมาพบกันเนี่ยตา คนบุญมาพบกันเนี่ยครูบาอาจารย์ก็เป็นคนบุญไม่เป็นคนบุญก็ไม่ได้มาบวชไม่ได้มาปฏิบัติพอเข้าไปหมู่บ้านไหนมีคนบุญเยอะๆมีคนบุญเนี่ยคนบุญพอเห็นนักบุญเนี่ย มันรู้กันมันเข้าใจมันประสานกันง่าย เหมือนที่อาตมาพอเข้ามาในเขตจังหวัดน่านเนี่ย มาเขตจังหวัดน่านยังไม่รู้จักกับคุณแม่ ชาลีมาก่อน พอได้ยินข่าวได้เห็นมาก็ตามไปต้อนรับตั้งแต่เข้ามาจังหวัดน่านจนกว่าจะส่งออกในนอกเขตนั่นแหละ เนี่ยคนบุญมาพบกัน พอเข้ามาถึงในหมู่บ้านของเรา ตาก็เป็นคนบุญเป็นนักบุญประจำวัด ก็มาสอบมาถามอยากร่วมบุญโน่นนี่จนได้มีกิจกรรมนี้ร่วมกันขึ้นมามันเป็นกิจกรรมที่จะส่งเสริมให้พุทธศาสนาเราเกิดความเข้มแข็ง เกิดความมั่นคงถาวรในถิ่นนี้ ทั้งเทวดามนุษย์ทั้งหลายพอได้ยินพอได้เห็นแล้วก็โอ้เกิดความปลื้มปิติดีใจอย่างน้อยๆวันนี้พอคณะพระธุดงค์ท่านเดินผ่านไปสิ่งหนึ่งที่เหลือไว้ก็คือความทรงจำดีๆที่คนบุญคนมีธรรมะเรามาพบกันเอาบุญมาบวกบุญมันก็เลยกลายเป็น บุญใหญ่กุศลมาบวกกุศลมันเลยกลายเป็นมหากุศล นี่คือสิ่งที่ เราทำ ปีนี้รู้สึกว่ามีความสุขอยู่อย่างหนึ่งมีความอบอุ่นอยู่อย่างหนึ่งก็คือพระธุดงค์ท่านเดินเยอะ หมู่คณะ เราเห็นกันเพราะว่าสมัยปัจจุบันนี้ข่าวคราวมันถึงกันง่าย ทำไมถึงเดินที่ประเทศไทยเราเยอะเพราะว่าที่ผ่านมาน่ะไปเดินอินเดียเยอะโยม คณะสงฆ์กลุ่มนั้นคณะนั้นคณะนี้ต่างก็ไปอินเดียไปเดินในอินเดียพวกอาตมาก็ไปเดินที่อินเดีย เดินจากจังหวัดเลยถึงประเทศอินเดีย 3,000 กิโลตั้งใจจะเดินกลับมา ติดโควิดก่อนไม่ได้ปฏิบัติแล้วก็หลายคณะที่ท่านเคยไปเดินท่องแดนพุทธภูมิเดินในศรีลังกาหลายที่ ตกมาในปีนี้ วิกฤตพยาธิภัย ก็คือมันเกิดโควิด -19 ขึ้นมาไม่สามารถออกนอกประเทศต่างประเทศได้ ยังดีตอนนี้ยังพอออกต่างจังหวัดได้ไม่ได้เดินอยู่กับวัดใครวัดเราต่าง เนี่ยก็ยังพอมีความหวังทีนี้พอคณะสงฆ์ไปต่างประเทศไปทางไกลไม่ได้ด้วยนิสัยที่ได้ปฏิบัติกันมาได้บำเพ็ญกันมาธุดงควัตรกันมา ก็ เกิด การเดินธุดงค์หลายหมู่หลายคณะในผืนแผ่นดินไทยในปีนี้อาตมาเดินจากพระธาตุพนม กว่าที่จะมาถึงที่จังหวัดน่านของเราเนี่ย ผ่านหลายคณะทั้งเดินเดี่ยวเดินคู่เดินเป็นหมู่เป็นหมู่คณะ อันนี้ก็คือ ความเจริญอันหนึ่งในพระพุทธศาสนาในผืนแผ่นดินนี้ แต่ในอนาคตถ้าเราไม่สืบต่อสานไป ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า คณะสงฆ์ พระของเราจะเข้าใจจะมีไหมมากไหมจะมีปฏิบัติไหมโยมก็เหมือนกัน บทอนาคตมาจะเดินปีต่อไป คณะครูบาอาจารย์นี่เป็นพระเถระเป็นเจ้าอาวาสปีต่อไปมา พอมาอีกคุณแม่ชราภาพไปแล้วคุณตาก็ชราภาพไปแล้วบางคนก็กลับบ้านเก่าไปแล้วอย่างนี้ แล้วจะมีไหมที่จะมีศรัทธาเหมือนกับที่คณะอาตมามาในวันนี้ มาในเที่ยวนี้ไปที่ไหนก็โอ้ยทำบุญใส่บาตร ก็เหมือนกับวันนี้ ทำบุญตักบาตรใครก็อยากจะได้บุญอยากร่วมบุญกัน เพราะเราปลูกฝังพุทธศาสนาลงสู่ความรู้สึกจนเป็นอริยทรัพย์ที่ฝังแน่น พอเห็นพระมันก็เหมือนกับคนที่ หาเงินหาทองเหมือนคนที่เล่นหวยหวังรวยเบอร์ถ้าได้ยินมามันอดไม่ได้ที่จะลงทุน พวกเราก็เหมือนกันที่เป็นนักบุญเป็นนักบุญนักปฏิบัตินักแสวงหาพอเห็นหมู่คณะพระเจ้าพระสงฆ์มันก็ทนไม่ได้ที่จะร่วมบุญ ใกล้หรือไกลก็ขอให้ได้ร่วมบุญ อาตมาขึ้นไปอยู่บนภูพยัคฆ์ก็ยังไม่เข้าใจยังไม่รู้ว่าหนทางอย่างโยมแม่เอาเสบียงไปส่งหลายคนที่ไปตามไปทำบุญบนยอดภูพยัคฆ์เนี่ย พอลงมาเดินมาเห็นถนนหนทางโอ้ย มันไม่ใช่ว่าจะไปหาง่ายๆก็ยังเห็นก็ยังไปแล้วไปอีก อันนี้ก็คือศรัทธามีศรัทธาถึงได้มีวิริยะความภาคเพียรที่จะพึ่ปฏิบัติเอา นั่นแหละ ถึงได้มีความภาคภูมิใจดีใจที่ได้มาร่วมบุญกันเราก็รักษาต่อไป ก็คงจะไม่พูดไม่แสดงอะไรมากเด้อตาเด้อถือว่าเราทำกิจวัตรทำบุญร่วมกันในวันนี้ก็ขอให้ คุณตาคุณยายญาติโยมเราทั้งหลาย มี ศรัทธาตั้งมั่นในพระรัตนตรัยมีโอกาสได้ร่วมบุญบำเพ็ญกุศลขอให้ได้พบไปไหน ขอให้นักบุญผ่านมาหาพวกเราเยอะๆขอให้ครูบาอาจารย์ผ่านมาโปรดเราเยอะ แล้วก็เราไปไหนก็ขอให้ได้พบคนบุญเหมือนที่อาตมาเดินเข้ามาก็พบคนบุญพบคนมีธรรมมีกำลังศรัทธาก็มีความสุขกายสบายใจปฏิบัติกันไม่อึดอัดขัดเคือง ไปไหนก็สบายใจบำเพ็ญสมาธินั่งสมาธิก็ปลอดโปร่งโล่งสบายไม่มีวิตกกังวล ถ้าไม่มีโควิดโอ้มันยิ่งจะสุดยอดแต่ก็ถือว่าเอาวิกฤตมาเป็นโอกาสได้ภาวนาร่วมกันก็ไม่เป็นไร ถือว่าในยุคที่โลกเราเข้าสู่เหตุเพศภัยพยาธิภัยเราก็ต่อสู้กันไปด้วยความตั้งใจความไม่ประมาทวันนี้ก็ขอโมทนาพรุ่งนี้เช้า คือก็ ยังไม่ได้ฉันด้วยแต่ก็จะบิณฑบาตด้วยอย่างที่บอกไป พรุ่งนี้ก็ในช่วง6 โมงถึง7 โมงเราก็ไม่มีเวลาที่แบบว่า ตายตัวเหมือนเครื่องบินหรอกโยมสมมติว่าอ้าว6 โมงครึ่งไปแล้วนัด6 โมงมาไม่ทันแล้วเพิ่นไม่รอแล้วก็ไม่ อาจจะ6 โมงไปหน่อย7 โมงก็ขอให้พร้อมกันแต่พอบิณฑบาตแล้วก็จะเดินต่อไปนั่นน่ะฉันอยู่ข้างหน้าประมาณสัก9 กิโล 10 กิโล ก็เดินต่อไปก็หวังว่า ถ้ามีโอกาสได้ผ่านมาร่วมบุญอีกปีต่อไป ก็ขอให้เรามีโอกาสได้ร่วมบุญกันอีก ในคราวครั้งนี้ก็ ก่อนอื่นก็ขอกราบขอบพระคุณ ต่อหลวงพ่อผู้เป็นเจ้าอาวาสที่ท่านได้ให้ อาศัยที่พักเป็น ต้อนรับปฏิสันถานท่านก็มานั่งฉันปรมัตถ์ด้วยมานั่งเสวนาด้วย ก็อบอุ่นดีใจก็เหมือนกับเมื่อคืนนี้ที่พักอยู่ที่กับท่านพระอาจารย์มหารุ้งท่านก็ต้อนรับอย่างดีตามทรง ที่ดีใจวันนี้หลวงพ่ออะไรหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอใช่ไหม อาตมาก็ไม่รู้หรอกว่าท่านเป็นใคร แต่ว่าท่านมาซื้อของที่วัสดุก่อสร้างท่านเห็นพระเดินท่านก็เกิดศรัทธา ก็ไปซื้อเอาพวกยาคีรณะเภสัชน้ำปานะอะไร มายืนรออยู่ถนนพระเดินก่อนก็บอกว่าอาจารย์เจ้าของโครงการกำลังตามมาเพื่อนก็ไป เข้าไปหาก็สนทนา คือยาที่ถวายน่ะ ใช้บ้างไม่ใช้บ้างเพราะว่าบางครั้งเราป่วยบางครั้งเราไม่ป่วย แต่สิ่งหนึ่งมันได้รับตั้งแต่ณ วินาทีนั้นก็คือยาใจคือกำลังใจ อันนี้คือความจริง พอครูบาอาจารย์ท่านมาให้ท่านมานี่ท่านอุตส่าห์เดินมาหาอยู่กลางถนนมาถวายอยู่กลางถนน พูดสอบถามเหนื่อยกันไหมไปยังไงคือเมื่อคืนนี้ได้ยินแต่ว่าพักอยู่กับอาจารย์มหาโอ้วันนี้บุญไม่นึกว่าจะมาเจอหมู่คณะตรงนี้ ท่านก็อธิบายเรื่องยา จะใช้หรือไม่ได้ใช้จะจำเป็นหรือไม่จำเป็น น้อมใส่ จิตน้อมรับใส่ใจใส่ย่ามมาไว้ก่อนแต่สิ่งที่มันได้รับนั้นณตอนนั้นก็คือกำลังใจ ที่พระเถรานุเถระท่านให้กำลังใจอันนี้ก็คือบุญนำพาวาสนานำมาพบ นะในคืนนี้ก็ขอโมทนากับศรัทธาญาติโยมที่เสียสละหรือว่าเอาบุญมาต่อบุญเอาบุญมาเติมบุญเนี่ยมีอยู่สุดท้ายครั้งหนึ่งอาตมาคณะธุดงค์หมู่ใหญ่ผ่านจังหวัดเลยไปอาตมาก็บอกโยมว่า พวกเราไปเอาบุญใส่บาตรกับคณะพระธุดงค์อาตมาจะพาไป ตอนนั้นมากัน2 คันรถบัสก็เลยบอกว่าเราไม่ไปท่านไม่เดือดร้อนนะ ท่านเดินผ่านจังหวัดเลยมาเนี่ย เราไม่ไปท่านไม่เดือดร้อนเพราะอาตมาสอบถามไปแล้วท่านมีโรงครัวท่านมีแม่ครัวติดตามมา เราไม่ไปท่านไม่เดือดร้อนแต่คนที่เดือดร้อนคือเรา ทำไมเพราะเราเสียโอกาส ท่านไม่ลำบากแต่เรานี่จะลำบากเพราะเราเหมือนกับคนที่ ไม่เอาโอกาสนั้นมาท่านไม่เสียหาย เราไม่ไปท่านก็ไม่เสียหายคณะพระธุดงค์ไม่ใช่ว่าท่านจะไม่ โปรดเรา แต่ ถ้าเราไม่ไปเรานั่นแหละเสียโอกาสเพราะเราไม่ได้บุญจากท่าน แต่ถ้าเราไปเราก็ได้บุญของเราก็เลยพาญาติโยมไป ฉะนั้นในวันนี้ญาติโยมก็มาร่วมเอาบุญ เอาประสบการณ์ที่ดีๆจาก การประพฤติปฏิบัติ ในมงคลสูตร บุญอะไรก็ตามโยม จะเป็นบุญอะไรก็ตามเมื่ออาราธนาปริตมงคล พระเจ้าพระสงฆ์จะต้องเจริญมงคล38อยู่ในนั้นอันหนึ่งก็คือสมณานัญจะทัศนังเอตัมมังคณมุตตมังการได้เห็นสมณะนักบวชนักปฏิบัติพุทธเจ้าถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งในชีวิต พวกอาตมาก็พยายามที่สุดที่จะทำตัวให้เป็นสมณะ เพื่อที่จะเป็นมงคลต่อศรัทธาญาติโยมที่มาพบ ที่ได้มาร่วมบุญ จึงขอเอาบุญกุศลคือไม่ตระหนี่ในบุญโยม เพราะว่าพุทธเจ้าว่าบุญนี้ยิ่งให้คนให้ก็ยิ่งได้ อาตมาไม่ตระหนี่ในบุญบุญที่อาตมาบำเพ็ญมากุศลที่บำเพ็ญมาเดินมาทุกวันสวดมนต์มาทุกคืนปฏิบัติมา ทุกสิ่งทุกประการที่บำเพ็ญมาในส่วนที่เป็นบุญอาตมาขอ มอบให้กับญาติโยมทั้งหลายได้มีส่วนร่วมได้มีส่วนอนุโมทนาก็ขอให้บุญที่ทำบำเพ็ญมาให้กับคุณตาคุณโยมลูกหลานญาติธรรมทุกคนเด้อมีความสุขความเจริญมีโอกาสได้ร่วมบุญกุศลกันอีกต่อไป หากแม้นว่าสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้อำนาจกุศลผลบุญนำพาพวกเราทั้งหลายฝ่าฟันอุปสรรคไปพบกับความสุขสมหวังโดยทั่วกันทุกท่านทุกนามทุกผู้ทุกคนนั้นเทอญ
ไหว้พระเนอะ
อาไหว้พระ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ